แม่คะ
อืม
ลุงโทรมาค่ะ ลุงบอกว่าห่วงป้าจันกีมากเลย หนูบอกไปว่าป้าจันกีจะหายดีและป้าจะไม่เป็นไร
โอ้แบบนั้นน่ะ มันก็ดีแล้วแหละนะ กับปูน่ะจะห่วงก็ปกตินั่นแหละ บอกไปแบบนั้นก็ได้นะ
ชิสตี้ แม่คะไปเถอะค่ะเลิกห่วงได้แล้วนะคะ เราต้องเข้มแข็งนะคะแม่ ชิสตี้เธอพาแม่ขึ้นไปข้างบนดีกว่า ไปจัดห้องย่าไม่งั้นย่าไม่ยอมเข้านอนแน่เลย ไปเถอะ
ได้
ไม่ไปเลยไปเลยแม่ลุกขึ้นค่ะไปพักผ่อนเถอะนะคะ
ได้
ไปเร็วเข้าเร็วเร็วสิ
ไปกันเถอะ
อันนี้กระเป๋าตังของเชอรีนี่นาเธอคงลืมมันไว้น่ะชิสตี้เธอเอาไปคืนเขาดีกว่านะเร็วเข้าสิ
ฉันเหรอไม่มีทางอ่ะจะให้ฉันเอาไปคืนเชอรินอย่างนั้นเหรอแค่เห็นหน้าฉันก็โกรธจะบ้าอยู่แล้วฉะนั้นเอาไปโยนทิ้งที่ไหนก็เอาไปเลย
นี่ไร้สาระนะ
ทำไมไม่ไปล่ะไปเลยไปจัดห้องไปได้เลย
เชอรินริชับ
ปีตา
เชอรีนลืมกระเป๋าตังค์ไว้นะคะ
พระเจ้าเมื่อไหร่มันจะจบสักทีหนึ่งนะ เห็นคนพวกนี้ทีไรแล้วเบื่อหน่ายน่ารำคาญจริงๆเลยน่าเบื่อ
เธอเข้าไปข้างในไปกระเป๋านี่นะ
งั้นเหรอคะ
ใช่ใช่
เธอน่าจะอยู่สักห้องหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวก่อน ขอผมบอกอะไรหน่อยได้ไหมอ่ะ ยังไงมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมช่วยคุณเองนะปีตา
ไม่ค่ะ คุณไม่ต้องช่วยฉันแล้วล่ะค่ะ ฉันไม่เป็นไร เมื่อไหร่ที่ฉันมีปัญหาแล้วก็ คุณก็จะช่วยฉันเสมอเลย ฉันขอให้คุณช่วยตลอดด้วย <laughs> ไม่มีใครพึ่งพาได้เท่าคุณอีกแล้วล่ะค่ะ
ครับ นั่นแหละคือสายสัมพันธ์ของพวกเราใช่ไหมล่ะครับ
ริชาร์ดค่ะฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ตอนที่ ทั้งสองคน ไม่ยอมฟื้นขึ้นมา ฉันกลัวมากๆเลยฉันกังวลมากๆด้วย
ปีตา ผมเคยบอกแล้วไง ผมไม่ชอบเห็นคุณร้องไห้เลย แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบก็คือรอยยิ้มของคุณยิ้มเอาไว้เถอะนะ ยิ้มเอาไว้ให้เสมอนะครับปีตา
ขอบคุณนะคะริชาร์ด
อ๋อมีอีกอย่างนะ อย่าคิดว่าเราต้องเจออะไรแบบนี้เพราะคุณล่ะเพราะว่านี่มันเป็นโอกาสที่มีค่าที่ผมอยากจะจดจำเอาไว้ จดจำไว้ตลอดชีวิตเลย
หมายความว่ายังไงคะ ที่ว่ามีค่าน่ะ
คือต่อให้ ผมต้องโดนไฟเผาหรือบาดเจ็บแค่ไหนเพราะคุณผมก็จะไม่เสียใจเลย คือผมหมายถึงคารานด้วยนะ เขาก็ติดอยู่ในไฟและคุณสองคนก็มีค่า
โอ้พระเจ้าหนังนี่ดีจริงๆเลยนะเผลอนิดเดียว ก็มาอ่อยริชับทันทีเลย ริชับ ฉันหากระเป๋าไม่เจอนะ
อ๋อนี่ไง อยู่กับผมคุณลืมเอาไว้เนี่ย
ขอบคุณนะ ไปกันเถอะนะมันสายมากเลย
ได้ เราพูดไปขนาดนั้นแล้ว ปีตาจะเข้าใจไหมนะว่าเรารักเธอขนาดไหน ปีตา ยืนอยู่ทำไมคิดอะไรเหรอ คิดอะไรอยู่อะฮะ
เปล่าค่ะ เข้าไปข้างในกันเถอะไปดีกว่า
โอ้โหแม่ไม่เห็นต้องมาเลยชิสตี้น่ะจัดห้องแล้วไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปนอนซะ
เอาไว้ทีหลังก็แล้วกัน
แล้ว
ซาร่า ฉันทนเห็นจันกีเป็นแบบนั้นไม่ได้ หวังว่าจันกีจะหายไวๆนะ
ก็ใช่นะคะ เราชินกับเสียงป้าจันกีพูดมากนะตอนที่ป้าจันกีอยู่ป้าน่ะทำให้พวกเราหัวเราะได้อยู่ตลอดเวลาเลยล่ะค่ะมันดีนะเราพูดแข่งป้าไม่ได้เลยเพราะว่าป้าน่ะพูดเก่งมากๆเลยด้วย
ป้าตายแล้วใช่ไหมครับ คือหมายถึงว่าเธอฟื้นหรือยังน่ะ
ไม่เธอยังไม่ฟื้นน่ะ เราย้ายเธอไปในห้องเธอจะได้รู้สึกสบายตัวขึ้น
อ๋อ ห้องอยู่ไหนกันนะ
เอานี่จะยืนทำไมกันแล้วมานั่งเร็ว
อ๋อครับผม
พ่อแม่น่ะถึงบ้านปลอดภัยไหม
อ๋อใช่ครับ พวกเขาไม่อยากจะไปเพราะว่าเขาเป็นห่วงทุกคนนะครับเขาก็เลยบอกให้ผมกลับไปก่อนเพราะสถานการณ์มันก็สงบลงแล้วตอนนี้ เท่านั้นแหละครับ
ดีแล้วล่ะเธอเนี่ยดีจริงๆเลยนะฉันเลือกเธอให้ปีตาฉันคิดไม่ผิดจริงๆเลยล่ะ
ขอบคุณนะครับ
พริตวีคะ นี่มันก็ดึกแล้วด้วย ทุกคนก็เหนื่อยมากเหมือนกัน ทุกอย่างก็ปกติดีแล้วด้วยนะคะ คุณไปนอนพักผ่อนที่บ้านดีกว่านะ
อ๋อได้ครับ คือมันเครียดมากเลยวันนี้ ผมก็รู้สึกปวดหัวเหมือนกันถ้าไม่ว่าอะไรแล้วก็อยากจะขอชาสักถ้วยหนึ่งนะครับ
โอ้ได้นี่ปีตาไปเอาชามาเร็ว
ได้ค่ะได้ เดี๋ยวไปเอามาให้นะคะ แม่คะเอาชาด้วยไหมคะ
ไม่ไม่เอาให้เขาก็พอแล้ว
เราจะต้องจัดการ ก่อนที่ปีตาจะเอาชามา จะต้องหาทางให้ได้อยู่คนเดียวสักก่อน ทุกคนคงจะเหนื่อยแล้วนะครับวันนี้เนี่ยมันยาวนานมากและทุกคนก็อาจจะเครียด คุณย่าครับไปพักผ่อนก่อนเถอะนะครับ แล้วชิสตี้ เธอไปอาบน้ำก่อนไหม
ใช่ใช่ฉันต้องไปก่อนนะฉันลืมเลยอ่ะขอบคุณมากนะไปก่อนนะคะแม่ ได้ไปไปไป
คุณย่าครับมาเดี๋ยวผมจะพาไปที่ห้องนะครับไป
อ่า
โอ้แม่ โอ้โหทำไมถึงไม่เข้าใจนะนี่แม่มึนอีกแล้วบอกให้กินยานอนก็นอนได้แล้วเนี่ยพริตวีเดี๋ยวแม่จะพาไปเองเนาะ
อ๋อครับ
พริตวีคะ
อ๋อ
นิชาค่ะ
โอ้พระเจ้าเอ้ยทำไมถึงสลัดเจ้าพวกนี้ไม่หลุดสักที บ้านนี้มีคนอยู่ตลอดเลย แบบนี้จะทำยังไงดีเล่าฉันได้อยู่คนเดียว
พริตวีคะ เดี๋ยวฉันมานะคะ
อ๋อครับได้ครับตามสบายนะ เอาละได้เวลาแล้ว เราจะต้องเอากุญแจก่อน โอ้ไม่ ต้องจัดการหน้าต่างก่อน ถ้ามีคนเห็นเราเก็บกุญแจคงจะแย่แน่ ต้องไปล็อกหน้าต่างสักก่อน
นี่ทำอะไรนะฮะ
คืออะไรอากาศมันไม่ถ่ายเทฉันรู้สึกอึดอัดก็เลย คิดว่าอยากจะเปิดหน้าต่างสักหน่อย มันน่าจะดีขึ้นนะ ก็เท่านั้นเองไม่มีอะไร
แปลกนะ นี่มันหน้าหนาวอะรู้สึกหนาวจะบ้าอยู่แล้ว ฉันน่ะไม่เข้าใจเธอเลยนะ เธอจะมารู้สึกอึดอัดอะไรกันเล่าอากาศออกจะดี แล้วตอนนี้โอเคไหมล่ะฮะ
อ๋อใช่ใช่ ฉันโอเคขึ้นแล้วนะ แค่รู้สึกว่ามัน ร้อน ร้อนแปลกๆนะฮะ อาจจะเป็น เพราะว่าควันไฟที่ทำให้ฉันรู้สึกร้อนเท่านั้นนะ
ถ้าเธอป่วยก็ลอง คิดถึงคารานกับริชับดูสิ เธอไม่ได้เข้าไปข้างในด้วยแต่ว่าสองคนนั้นน่ะ สองคนนั้นติดอยู่ข้างในสองคนนั้นกล้าหาญมากเลยฮีโร่แท้ๆพวกนั้นน่ะ เข้าไปช่วยปิตาในกองไฟแบบนี้แหละ ที่เรียกว่าฮีโร่ของจริงใช่ไหมะ
ชมไปเถอะ แกต้องเป็นน้องสาวในอนาคตของฉัน อย่ามาทำให้ฉันโมโหล่ะ ถ้าแกชมพวกมันมากๆแล้วก็ฉันจะทำลายทิ้งซะทั้งแก แล้วก็ปีตาเลย อย่าคิดลองดีกับฉันนะ ไม่งั้นฉันทำพวกแกแน่
นี่รู้ไหม ฉันไม่เคยเห็นคนรวยไหนที่ดีเท่านั้นมาก่อนเลยนะจริงๆเลยนะ ซาเมียเนี่ยเขาน่ารำคาญมากทำฉันรำคาญตลอดเวลาเลยตัวก็เตี้ย ทำหน้าโง่ๆเดินไปเดินมาไร้สาระสิ้นดี แต่ว่าเขาเนอะ ก็ช่วยฉันอยู่ตลอดเวลาเขาพูดไม่เยอะ แต่เขาก็สนับสนุนฉันอยู่ตลอดจริงๆแล้ว ฉันห่วงปิตามากเลยนะ แต่เขาคุยกับฉันคอยปลอบใจฉันจริงๆแล้วฉันก็แปลกใจอยู่นะ
ใช่ใช่ชิสตี้เอาอย่างนี้นะมันดึกแล้วฉันไม่อยากจะคุยเรื่องสามพี่น้องนั่นกับเธอเพราะฉะนั้นฉันว่าฉันไม่รบกวนละฉันไปดีกว่านะ ฉันขอตัวก่อนนะ
ดื่มชาหรือยังคะ
อ๋อใช่ขอบคุณสำหรับชานะตอนนี้ผมดีขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นผมขอตัวก่อน
ได้ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ โชคดีค่ะ
บายครับฝันดีนะ
จะไปแล้วจะได้ปิดหน้าต่างนะฉันหนาวจะตายเนี่ยไม่ไหวจริงๆเลย
โถ่เอ้ยอย่างนี่มันยุ่งนะ มันสร้างปัญหาให้เราตลอดเลย แบบนี้เราก็ต้องหาทางอื่นเพื่อเข้าบ้านแล้ว บายนะฝันดี
ฝันดีค่ะ
บาย
บาย
คือฉันโทษที ฉันว่าฉันลืมโทรศัพท์เอาไว้ แต่นึกไม่ออกเลยว่าเก็บไว้ตรงไหน โอ้นี่ไง อยู่ในกระเป๋า ขอโทษทีนะ ไปก่อนละฝันดี
โอ้พระเจ้า ทำไมพริตวีต้องเสี่ยงขนาดนั้นด้วยเนอะ เขาจะเข้าไปบ้านซาร่าได้ยังไง เขาจะฆ่าจันกียังไง แล้วเราจะหยุดเขาได้ยังไงกันเนี่ย เราบอกเขาว่ามันเสี่ยงอะ เราไม่ควรจะเสี่ยงนะอีกอย่างหนึ่งเขา เป็นคนขี้โมโหด้วย ดีนะ ที่เรากลับบ้านอย่างปลอดภัยแล้ว แล้วเขาจะจัดการทุกอย่างยังไงล่ะทีนี้
เชอรีน ทำไมลูกไม่บอกแม่
พูดเรื่องอะไรนะ
อย่าทำเป็นไม่รู้เรื่อง ลูกรู้ว่าแม่พูดถึงเรื่องอะไรกันแน่นะ
นี่แม่หนูไม่รู้จริงๆนะว่าแม่พูดเรื่องอะไรอยู่
แม่เพิ่งคุยกับคารีน่ามาคารีน่าบอกเรื่องพิธีของปีตาให้แม่ฟังหมดแล้วนะลูกทำแบบนั้นได้ยังไง
แม่คะหนูก็ตกใจนะ หนูไปที่บ้านนั่นเพื่อไปร่วมงานแต่ตอนไปถึงที่งานของพิทวีเรื่องมันก็เกิดขึ้นแล้วหนูก็เลยไม่อยากจะอยู่ต่อแต่ยังไงก็ต้องอยู่ที่อยู่ก็เพราะริชับเน่ะเท่านั้นเองเลยค่ะแม่
ลูกหลอกแม่ไม่ได้หรอกนะ ไม่เอานะเชอรีนลูกก็รู้ว่าพิทวีเขาจะไปที่นั่นอย่างแน่นอนนะ แม่เป็นแม่นะแม่รู้ดีอย่ามาโกหกเลยนะโกหกแม่ไม่ได้หรอกนะ
ใช่แล้วล่ะแม่น่ะ แม่เป็นแม่ของหนู แม่รู้จักหนูดีหนูทิ้งพริตวีมาก็เพื่อแม่ แม่บอกให้หนูเลิกกับเขา หนูก็เลยทำ แม่ก็รู้ว่าหนูรักเขามากแค่ไหน แต่แม่ก็ยังให้หนูอยู่ห่างจากเขาและตอนนี้แม่จะมาว่าหนูไม่ได้นะแม่ไม่ได้เลยเด็ดขาดเลย
แม่ขอโทษนะลูก แม่ขอโทษจริงๆ แต่ลูกจะว่าแม่ไม่ได้นะ คารีน่าเขาโทรหาแม่ แม่หัวเสียมากตอนที่ได้ยินเรื่องนั้น ฟังแม่นะลูกไม่เป็นอะไรหรอกนะ ที่แม่พูดไปก็เพราะว่าแม่เป็นห่วงนะแม่ทุกคนน่ะเป็นห่วงลูกเสมอนะแม่เป็นห่วงลูกมากด้วยอีกอย่างริชับเขาก็เป็นคนดีนี่นาเขาให้ความสุขกับลูกได้เขามีฐานะ แล้วเขาก็เป็นคนชนชั้นสูงอีกด้วยนะเขารักเขาแคร์ลูกเขาใจดีลูกไม่เห็นเหรอ ว่าเขาน่ะดูแลครอบครัวตัวเองดีมากแค่ไหน และเขาก็จะดูแลลูกเป็นอย่างดีด้วยในฐานะภรรยาของเขาในอนาคตยังไงล่ะจ๊ะดีไหมล่ะฮะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งพริตวีน่ะเขาเป็นคนบ้า เวลาลูกคบกับพริตวีมีแต่ความเศร้าทั้งนั้นเลยเขาน่ะไม่คู่ควรกับลูกเลยแม้แต่นิดเดียว ลูกควรจะรู้เอาไว้นะริชับน่ะเหมาะกับลูกที่สุดแล้วแม่ไม่อยากให้ลูกต้องเสียริชับไปนะ อย่าทำแบบนั้นล่ะ
แม่ หนูไม่ได้โง่นะคะ หนูคิดแล้วว่าหนูจะรักแต่ริชับ แต่ว่าอย่าห่วงไปเลยนะ ตอนนี้นะแม่ไปนอนได้แล้วตอนนี้มันดึกมากแล้วนะคะไม่ต้องกังวลไป
แม่เชื่อลูกนะ ฝันดีจ้ะ
ฝันดีค่ะ
<laughs> พวกมันคงไม่คิดแน่ ว่าฉันจะเข้ามาในบ้านนี้ เพื่อมาฆ่าจันกี ฆ่ามันให้ตายซะ ไม่มีใครรู้หรอก มันล็อกประตูเอาไว้ ทุกคนก็จะต้องคิดว่าจันกีน่ะ ตายเพราะควันในปอดยังไงเล่า ทุกคนคิดว่ามันตายของมันเอง <laughs> ไม่ใช่ ไม่มีใครคิดหรอกว่าฉันมีกุญแจ และเข้าไปในบ้านได้แต่ช่างมันเถอะนะ ยังไงฉันก็มีแผนแล้วมีแผนดีๆมากเลยตอนฉันพานางย่าเข้าห้องฉันน่าจะเอากุญแจ ออกมาในตอนนั้นซะ แต่ว่าปีตานางโง่ก็ยังเอาชามาให้เรา
พริวีคะ ชาค่ะ
เอาขอบคุณนะไม่เป็นไร ยังไงฉันก็มีแผนใหม่แล้ว และโชคเข้าข้างเราในครั้งนี้ ทันทีที่เราจะออกจากบ้าน เจอแล้ว มันอยู่ในกระเป๋านี่ ใจลอยไปหน่อยขอโทษด้วยนะ แค่เปิดประตูเข้าไป แล้วก็ฆ่าจันกีซะ แค่นั้นปัญหา มันก็จะจบ เข้าบ้านมาได้แล้ว ว่าแต่ จันกีมันอยู่ห้องไหนนะ ย่าของปีตานี่ แล้วจันกีล่ะจันกีอยู่ไหนกัน อุ๊บ
อ๋อ นั่นใครนะแว่นฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย มีคนแอบเข้ามา ต้องไปดูหน่อยละ นั่นใครน่ะ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ เมื่อกี้ฉันมั่นใจ ว่าฉันเห็นเงาของคนนะ ไปปลุกซาร่าจะดีกว่า
โอ้พระเจ้านางแก่มันจะไปปลุกทุกคนแล้ว เราจะต้องหาทางหยุดมัน
ไปปลุกเด็กๆด้วยจะดีกว่า ทุกคนจะได้มาช่วยกันดูยังไงล่ะ โจรขึ้นบ้านแน่ๆดีงั้นไปปลุกทุกคนเลย ไม่ ถ้าหากว่าเราคิดไปเองล่ะ งั้นไม่ปลุกดีกว่า กลับไปนอนต่อแล้วกัน
แก่นั่นรอดไปได้ แต่ว่านางจันกี ฉันจะไม่ปล่อยมัน